สวัสดีค่ะทุกคน อี พี นี้จะพาไปต่อกันที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกแม่สุรินทร์ เพื่อไปนอนบ้านพักอุทยานบริเวณที่ทำการค่ะ หลังจากออกจากอุทยานแห่งชาติแม่โถ แพรวก็ขับต่อมาทางอำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ จากปากทางเข้าอุทยานแห่งชาติแม่โถ บริเวณถนน หนึ่งศูนย์แปด ให้ขับย้อนกลับมาประมาณ สี่สิบแปด กิโลเมตร จนถึงบริเวณสามแยกพิพิธภัณฑ์แม่สะเรียง แล้วก็ให้ขับตรงต่อขึ้นไปทางขวาเลยค่ะ จากตรงสามแยกพิพิธภัณฑ์แม่สะเรียง ขับมาประมาณ เก้า กิโลเมตร จะเจออุทยานแห่งชาติแม่สะเรียงทางด้านขวามือ แพรวก็เลยแวะเข้าไปปั๊มตราประทับอุทยานกันก่อนค่ะ ขอปั๊มตราได้ตรงบริเวณป้อมตรงนี้ค่ะ ที่นี่ก็สามารถกางเต็นท์ได้นะคะ มีห้องน้ำบริการพร้อม แต่อาจจะยังไม่สะดวกสบายมากนัก เพราะอุทยานยังอยู่ในขั้นเตรียมการค่ะ มีเจ้าถิ่นคอยรอต้อนรับอยู่ด้วยค่ะ จากบริเวณอุทยานแห่งชาติแม่สะเรียง ขับต่อมาประมาณ สี่สิบสอง กิโลเมตร จะเจอจุดชมวิวแม่ลาหลวงทางขวามือ ตรงนี้มีห้องน้ำ ร้านอาหาร และร้านกาแฟบริการ แวะพักรถพักคนกันก่อนได้นะคะ จากจุดชมวิวแม่ลาหลวง ขับต่อมาอีกประมาณ เก้าสิบสี่ กิโลเมตร จะเจอจุดชมวิวผาบ่องทางด้านขวามือค่ะ ตรงนี้ก็มีห้องน้ำและร้านกาแฟบริการเช่นกัน แวะพักรถพักคนกันก่อนได้อีกรอบค่ะ จากจุดชมวิวผาบ่อง ขับต่อมาอีกประมาณ สิบห้า กิโลเมตร จะเจอสามแยกเลี่ยงเมืองแม่ฮ่องสอน ก็ให้เลี้ยวซ้ายค่ะ หรือถ้าใครอยากจะเข้าตัวเมือง ก็ให้ขับตรงขึ้นไปเลยก็ได้นะคะ เลี้ยวแล้วให้ขับตรงไปตามทางอีกประมาณ สองร้อย เมตร แล้วก็เลี้ยวขวาตรงนี้ค่ะ เลี้ยวแล้วให้ขับตรงไปตามทางอีกประมาณ สองร้อย เมตร แล้วก็เลี้ยวโค้งไปทางซ้ายตรงนี้ต่อค่ะ ขับตรงมาอีกประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร จนเจอสามแยกก็เลี้ยวขวาค่ะ ขับตรงมาอีกประมาณ เจ็ด กิโลเมตร จนเจอสามแยกอีกที แล้วก็เลี้ยวซ้ายค่ะ เลี้ยวแล้วขับตรงไปอีกประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร จะถึงทางเข้าที่ทำการอุทยานแห่งชาติน้ำตกแม่สุรินทร์ทางด้านขวามือ ซึ่งจุดนี้จะอยู่บริเวณตำบลปางหมู อำเภอเมือง บนถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์เก้าห้า จุดนี้จะเป็นคนละหน่วยกับบริเวณที่ตั้งของตัวน้ำตกแม่สุรินทร์ ที่อยู่บริเวณถนนหมายเลข สี่ศูนย์ศูนย์เก้า ทางทุ่งบัวตองดอยแม่อูคอนะคะ เลี้ยวแล้วขับตรงไปอีกประมาณ สอง กิโลเมตร จะเจอด่านตรวจค่ะ ถ้าใครจะไปที่น้ำตกแม่สุรินทร์ จากตัวอำเภอขุนยวม ต้องเลี้ยวเข้าถนนหมายเลข หนึ่งสองหกสาม แล้วตามด้วยถนนหมายเลข สี่ศูนย์ศูนย์เก้า ค่ะ เวลาจะกดนำทางก็ตั้งไปที่ทุ่งบัวตองดอยแม่อูคอ แล้วตามด้วยน้ำตกแม่สุรินทร์ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใครจะนำทางมาบริเวณที่ทำการอุทยานแบบในคลิปนี้ ให้กดค้นหาว่าอุทยานแห่งชาติน้ำตกแม่สุรินทร์วงเล็บที่ทำการนะคะ ซึ่งทั้งสองจุดนี้จะอยู่ห่างกันประมาณ หนึ่งร้อยเก้า กิโลเมตร เพราะฉะนั้นก่อนเดินทางต้องเช็คดูให้ดีนะคะ ไม่งั้นจะเสียเวลาได้ บริเวณน้ำตกแม่สุรินทร์แพรวยังไม่ได้แวะเข้าไปรีวิวนะคะ เพราะช่วงที่แพรวเดินทาง ดอกบัวตองเริ่มโรยแล้วพอดีค่ะ ก็เลยตัดสินใจไม่ได้ขึ้นไปเส้นทางนั้นค่ะ เลยเปลี่ยนแผนแวะมาปั๊มตราประทับบริเวณที่ทำการและรีวิวที่นี่แทนค่ะ ไว้ถ้ามีโอกาสผ่านไปทางน้ำตกเมื่อไหร่ จะทำรีวิวมาให้ชมกันนะคะ มาถึงบริเวณด่านทางเข้าแล้วค่ะ ก็ขับต่อเข้าไปด้านในได้เลยค่ะ จากบริเวณด่านทางเข้าขับต่อไปอีกประมาณ สามร้อย เมตร จะเจอบริเวณที่ทำการทางด้านขวามือ สำหรับท่านที่ต้องการปั๊มตราประทับอุทยาน หรือติดต่อเกี่ยวกับบ้านพักและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็ให้ขับขึ้นไปจอดที่ด้านบนค่ะ พอขับเลยบริเวณที่ทำการมานิดนึง แล้วให้ขับโค้งไปทางซ้ายต่อค่ะ จากนั้นก็ให้เลี้ยวซ้ายบริเวณแยกตรงนี้ต่อค่ะ เลี้ยวแล้วขับตรงไปตามทางอีกสักพัก จะเจอบริเวณลานกางเต็นท์ค่ะ สำหรับคนที่จองบ้านพักและจ่ายเงินมาแล้ว ติดต่อรับกุญแจได้ที่บริเวณอาคารสีส้มตรงนี้ค่ะ พี่เขาจะขอถ่ายรูปสลิปการโอนเงินบ้านพักด้วยนะคะ ข้างๆกันจะเป็นห้องน้ำค่ะ ด้านในห้องน้ำค่ะ ตรงข้ามกันก็มีห้องน้ำบริการอีกหนึ่งจุดค่ะ ด้านในห้องน้ำค่ะ แล้วก็ขับเลยห้องน้ำจุดเมื่อกี้มานิดนึง ด้านขวามือตรงนี้จะเป็นที่จอดรถค่ะ และตรงกลางจะเป็นลานกางเต็นท์จุดที่หนึ่งค่ะ และตรงข้ามกันจะมีลานกางเต็นท์อีกหนึ่งจุดค่ะ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าไปโซนบ้านพัก และตรงบริเวณริมน้ำปายค่ะ ลงเล่นน้ำไม่ได้นะคะ จากตรงริมน้ำมองไปจะเห็นบ้านพักหลังที่แพรวนอนด้วยค่ะ ตอนนี้ไปดูโซนบ้านพักกันต่อค่ะ นี่นะคะ พอเดินข้ามสะพานมาแล้ว ทางขึ้นบ้านพักจะอยู่ขวามือตรงนี้ค่ะ ตอนนี้เดินขึ้นไปด้านบนกันต่อค่ะ ภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะคะ พอดีแพรวถือของด้วยถือกล้องด้วย เดินขึ้นมานิดนึง ขวามือตรงนี้จะเจอกับหลังแรกค่ะ คือบ้านริมน้ำปายเจ็ด ขนาดสามห้องนอน สองห้องน้ำ พักได้สิบสองคน ราคา สองพัน บาท ทางเดินไปบ้านพักแต่ละหลังค่อนข้างไกลทีเดียวค่ะ ใครสัมภาระเยอะก็เหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ในส่วนของบ้านริมน้ำปายหนึ่งและริมน้ำปายสอง จะมีทางเข้าอยู่สองทางค่ะ ก็คือจะเดินขึ้นบันไดทางนี้ก็ได้ แต่จะชันหน่อยค่ะ หรือจะเข้าจากทางด้านหลังศาลาตรงริมน้ำก็ได้ค่ะ เป็นทางเดินบนแคร่ไม้ไผ่ ทางเดินจะเรียบ ขึ้นเนินนิดหน่อยแต่ไม่ชันค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูในตอนหลังค่ะ พอเดินมาถึงตรงนี้นะคะ ใครที่พักบ้านริมน้ำปายสี่และห้า ให้เดินต่อไปทางขวาค่ะ เดินเข้าไปแล้วจะเจอกับบ้านริมน้ำปายสี่ก่อน แล้วตามด้วยริมน้ำปายห้าค่ะ บ้านริมน้ำปายสี่ ขนาดสามห้องนอนสองห้องน้ำ พักได้สิบห้าคน ราคา สองพัน บาท วันจันทร์ถึงพฤหัสบดีที่ไม่ตรงหยุดนักขัตฤกษ์ ลดเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท บ้านริมน้ำปายห้า ขนาดสามห้องนอนสองห้องน้ำ พักได้แปดคน ราคา สองพัน บาท ใครที่พักบ้านริมน้ำปายสาม ให้เดินตรงไปทางซ้าย แล้วลงต่อไปด้านล่างตามทางนี้ค่ะ บ้านริมน้ำปายสาม ขนาด สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ พักได้ แปด คน ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท วันจันทร์ถึงพฤหัสบดีที่ไม่ตรงหยุดนักขัตฤกษ์ ลดเหลือ แปดร้อยสี่สิบ บาท ใครที่พักบ้านริมน้ำปายหนึ่งและสอง ให้เดินตรงไปทางซ้ายแล้วเลี้ยวซ้ายตรงนี้ค่ะ หลังขวาคือบ้านริมน้ำปายหนึ่ง และหลังซ้ายคือบ้านริมน้ำปายสอง ด้านหน้าบ้านจะมีที่นั่งให้นั่งเล่นชมวิวได้ค่ะ ตรงมุมนี้มีโต๊ะและเก้าอี้ไว้ให้ใช้ด้วยค่ะ บ้านทั้งสองหลังจะใช้ระเบียงตรงกลางร่วมกันค่ะ วิวด้านหน้าบ้านริมน้ำปายหนึ่งและสองค่ะ เป็นภาพบรรยากาศช่วงบ่ายๆค่ะ บ้านริมน้ำปายหนึ่งและสอง ขนาด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ พักได้ สี่ คน ราคา แปดร้อย บาท วันจันทร์ถึงพฤหัสบดีที่ไม่ตรงหยุดนักขัตฤกษ์ ลดเหลือ ห้าร้อยหกสิบ บาท วันนี้แพลวจองมาเป็นบ้านริมน้ำปายหนึ่งค่ะ ไปดูด้านในบ้านพักกันเลยค่ะ เปิดประตูเข้ามาเราจะเจอกับบริเวณห้องนอนห้องแรกเลยค่ะ ก็จะเป็นเตียงใหญ่หนึ่งเตียง มีหมอนผ้าห่มผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดผมอย่างละสองชิ้น มีหน้าต่างอยู่สามมุม และห้องนี้เป็นห้องพัดลมค่ะ แล้วก็ในห้องแรกนี้จะมีโต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เย็น กระติกน้ำร้อน ชุดแก้วน้ำแก้วกาแฟ และน้ำดื่มให้ค่ะ และตรงนี้คือประตูห้องน้ำค่ะ ด้านในห้องน้ำค่ะ ข้างๆกันจะเป็นห้องนอนอีกห้องค่ะ ก็จะเป็นเตียงใหญ่หนึ่งเตียง มีหมอนผ้าห่มผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดผมอย่างละสองชิ้น ห้องนี้มีทั้งพัดลมและแอร์ค่ะ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งและราวแขวนผ้าด้วยค่ะ แล้วก็นี่นะคะ คือทางเดินไม้ไผ่บริเวณด้านหลังศาลาริมน้ำ ที่เป็นทางเดินเข้ามาบ้านริมน้ำปายหนึ่งและสองอีกทางหนึ่งค่ะ ที่แพรบอกว่าจะถ่ายให้ดู สองหลังนี้ถ้าเดินเข้าออกทางนี้จะสะดวกที่สุดค่ะ บรรยากาศช่วงเช้าค่ะ ช่วงที่แพรไปเดือนธันวาคม อากาศดีทั้งตอนกลางวันและกลางคืนเลยค่ะ มุมนี้สวยดีค่ะ แพรชอบ อยู่แถวๆที่จอดรถค่ะ จบแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ